สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ สองเหรียญ The Lovers แปดถ้วย สองดาบ ห้าเหรียญ ราชาถือถ้วย เด็กถือเหรียญ เจ็ดดาบ ราชาถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า ช่วงนี้ค่อนข้างจะฝืดเคือง หรืออาจจะเป็นช่วงที่ มีการแต่งตัวแบบไม่ค่อยจะใส่แบรนด์เนม หรือเอาแบรนด์เนมมาใช้อาจจะเก็บเอาไว้ หรืออาจจะแบบว่าค่อนข้างจะแต่งตัวตามสไตล์สบายๆ อาจจะไม่ได้ดูหรูหรา หรือบางทีอาจจะแบบมีเสื้อตัวโปรดหรือกางเกงตัวโปรดที่ค่อนข้างจะขาดหรือเก่า มักจะชอบใส่หรือว่าเป็นเสื้อตัวโปรดตัวรัก หรือกางเกงตัวโปรดตัวรัก ก็เลยช่วงนี้อาจจะเอามาใส่บ่อยครั้ง แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนสักเท่าไหร่ ติดต่อใคร หรือจะพูดคุยกับใครก็มักจะแชทหา หรือพิมพ์หาหรือเข้าสื่อโซเชียลซะมากกว่า อาจจะเป็นช่วงที่ไม่อยากจะเจอใครด้วยในช่วงนี้ หรืออาจจะอยู่ไกลก็ได้ การเรียนการศึกษา ช่วงนี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะต้องเตรียมตัว อาจจะมีเก็บเงินเก็บทอง หรือเตรียมค่าเทอม หรือเตรียมค่าหน่วยกิต หรือค่ากิจกรรมต่างๆ หรืออาจจะเตรียม เอ่อ ไว้สำหรับงานรับน้อง หรืองานกีฬาสี หรือกีฬาคณะ หรืออาจจะเป็นอื่นๆ อาจจะมีออกค่ายด้วยก็ได้ อาจจะเตรียมตัวไว้แล้วว่าอาจจะต้องไปออกค่าย หรือไปทำกิจกรรมข้างนอก หรืออาจจะต้องมีฝึกงาน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะต้องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อม บางทีอาจจะมีการวางแผนพูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลหรือว่าแชทคุยกันเพื่อเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนการ เอ่อ จัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นภายใน ของคณะสาขาวิชาหรืออาจจะเป็น ของระดับมหาลัยก็ตามช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องสื่อสารกันทางโซเชียล หรือทางแชท สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต สถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์ เอ่อ นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ เอ่อ การเงินการบริหารการจัดการการบริหารธุรกิจและการบัญชี เทคโนโลยี ไอที วิศวกรรม หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับช่างต่างๆพวกช่างเทคนิคช่างกลช่างยนต์ หรืออาจจะเป็นพวก เอ่อ ที่เรียนเกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์ การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ ไอที เทคโนโลยีหรือโซเชียลหรือ เอ่อ การใช้เทคนิค เข้ามาประยุกต์ในการงาน หรือทางด้านอาชีพ หรืออาจจะเป็นพวกที่จะต้องมีความรู้พื้นฐานในด้านของ ซอฟต์แวร์ โปรแกรมต่างๆอาจจะเป็นโปรแกรม เอ่อ แบบคิดเองเขียนเองหรือโปรแกรมที่เป็นสำเร็จรูปก็ได้ อาจจะต้องมีใจรักหรืออาจจะต้องมีการออกนอกพื้นที่หรืออาจจะมีการติดต่องานกันระยะไกลๆโดยการแชทเพราะว่าอาจจะไม่สามารถไปพบปะกันได้ งานก็ค่อนข้างจะต้อง มีใจรักมีการตัดสินใจที่ดีบางทีอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ก็จะต้อง เอ่อ ยอมรับหรือนำไปแก้ไข แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การลดต้นทุนด้วยเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เอ่อ ให้ได้กำไรที่อาจจะสูงขึ้นหรือว่ามี เอ่อ การค้าขายที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่า ได้งานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น การงานอาชีพ ที่เกี่ยวข้องหรือว่าจะทำอยู่ณปัจจุบันหรือว่าจะเลือกทำในอนาคต นักออกแบบ นักดีไซน์นักตกแต่ง นักสถาปนิก เอ่อ นักสืบข่าวผู้ค้นหาข่าวหรือเป็นผู้สื่อข่าวหรือผู้ประกาศข่าว เอออาจจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเขียนสคริปต์เกี่ยวกับข่าวหรือทำโฆษณา โปรโมทงาน จัดอีเวนต์นอกสถานที่ในสถานที่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ เอ่อ การเขียนซอฟต์แวร์เล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเกมออนไลน์เล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะ เป็นยูทูบเบอร์ หรืออาจจะเป็นนักการค้าการขายที่ติดต่องานกันทางแชทหรือทางสื่อ หรือมีการโปรโมทหรือพรีเซนต์งานโดยทางสื่อ หรือมารีวิวสินค้าทางสื่อ หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักการเงิน นักบริหารการเงิน นักดูแลเรื่องการเงิน เอ่อ หรือว่าอาจจะทำงานการธนาคารหรือมูลนิธิต่างๆ หรือเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน หรือ เอ่อ การปล่อยกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี หรือกลุ่มธุรกิจที่อาจจะเป็นขนาดย่อมๆ หรืออาจจะเป็นช่าง ที่ดูแลเกี่ยวกับการซ่อมพวก ฮาร์ดแวร์ หรือว่าแก้ไขซอฟต์แวร์ก็ได้ หรืออาจจะเป็น เอ่อ ช่างที่ทำเกี่ยวกับ ประติมากร ประติมากรรม หรือซ่อมแซมบูรณะต่างๆ หรืออาจจะเป็นช่างประเภท มีการ เอ่อ ซ่อมบำรุง ดูแลเครื่องจักรเล็กๆน้อยๆ การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับแบบประจำ เป็นเงินประจำ เป็นรายได้ประจำ ก็ค่อนข้างจะต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะบางทีก็ อาจจะไม่ค่อยพอ หรืออาจจะเดือนชนเดือน อีกอย่างอาจจะต้องมีการส่งเงินกลับบ้าน หรือไปช่วยเหลือทางบ้าน หรืออาจจะเป็นการดูแลทางบ้านด้วย ก็เลยอาจจะ เอ่อ ควบคุมการใช้จ่าย แล้วก็ในส่วนของการเก็บเงินก็ช่วงนี้ก็ยังเก็บเงินไม่ได้ แต่ก็ต้องควรจะมีการวางแผนการเก็บเงินไว้บ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดี ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ช่วงนี้ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ไม่ควรจะเปิดกิจการหรือขยายกิจการใดๆ ควรจะ เอ่อ อยู่นิ่งๆไปก่อน ถ้าใครเป็นลูกจ้างหรือรับเงินเดือนประจำก็ทำไปก่อน อาจจะหางานพิเศษอะไรทำที่ เอ่อ นอกเหนือจากงานประจำหรือนอกเวลางานประจำ แล้วก็อาจจะเป็นงานที่ใช้ความคิดใช้แรงมากกว่าที่จะเอาเงินไปลงทุน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การเกิดอาการเหงา หรือเอ่อรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้าง หรือบางทีหาที่ปรึกษายาก หรืออาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับคนรัก คนที่เข้าใจหรือครอบครัว หรือเพื่อนสนิท ก็บางทีอาจจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะดูโดดเดี่ยว อาจจะทำให้เกิดซึมเศร้าได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างหรือเวลาว่างที่คิดในเรื่องที่ เอ่อ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า จิตตกได้ ควรจะมีการทำกิจกรรมต่างๆเสริมเข้ามา หรือมีการผ่อนคลาย หรืออาจจะไปบำบัดฟื้นฟูก็ได้ แล้วก็ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะพบเจอเจอระหว่างการไปท่องเที่ยวหรือไปสถานที่ที่ชอบ หรืออาจจะไปทำงานที่ที่รักที่ชอบก็ได้ ก็อาจจะไปเจอเจอกันโดยกระทันหัน แล้วก็อาจจะปิ๊งกันขึ้นมาหรือแบบถูกอกถูกใจขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้คบหากัน อาจจะดูกันไปเรื่อยๆ หรืออาจจะแค่แบบว่าถูกใจ ก็ค่อนข้างที่เป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิดูสูงกว่าหรือดูแก่กว่า ก็ค่อนข้างอาจจะดู หล่อดูสวย หรืออาจจะดู เอ่อ มีเสน่ห์ ชวนหลงไหล หรือตกหลุมรักได้ง่าย หรืออาจจะเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาหวาน พูดจารื่นหู หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเปล่งประกาย ไม่ว่าจะในเรื่องของการแต่งตัว หรือโดดเด่นในการงาน หรืออาจจะโดดเด่นในเรื่องอื่นๆ ก็เลยทำให้ เอ่อ ดูค่อนข้างจะโดดเด่น หรือดูมีราศี หรือดู ดีไปหมด ก็อาจจะต้องดูๆไปก่อน เอ่อ ก็ยังไม่มีสถานะใดๆ อาจจะแอบคบกันก็ได้ หรืออาจจะแบบ เอ่อ รู้กันอยู่ในใจ หรืออาจจะแบบว่าชอบอยู่ในใจ ยังไม่สารภาพก็เป็นได้ ในส่วนของคนที่ไม่โสด อาจจะมีเรื่องปกปิด หรือมีบางเรื่องที่ ไม่สามารถจะบอกกล่าวกันได้ ไม่สามารถจะพูดคุยกันได้ บางเรื่องก็อาจจะเป็น เอ่อ เรื่องยากที่จะแก้ไข หรืออาจจะ เป็นเรื่องยากที่จะปรับตัวปรับปรุง อาจจะเป็นไปได้ว่าทุกคนก็มีโลกส่วนตัวของตัวเอง บางทีอาจจะ ก้าวย่างหรือว่าล่วงเกินค่อนข้างที่จะยาก หรือจะเข้าไป ยุ่งในเรื่องของส่วนตัวบางเรื่องก็คงจะยาก เพราะว่าอาจจะมีความลับซึ่งกันและกันอยู่เปิดเผยไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้คอขาดบาดตายอะไรก็ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเรื่อง เอ่อ ทั่วๆไป ไม่ได้ผิดต่อกฎหมายสังคมหรือ ในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมใดๆ ก็ยังรักกันดีเข้าใจกันอยู่ แล้วก็พยายามจะสร้างฐานะไปด้วยกัน